เหรอ เออ เดี๋ยวพาไปดู เห็ดโคน เห็ดโคนป่าเกิดตามหมู่บ้าน เห็ดโคนธรรมชาติ อันเนี้ยดอกเดียวนี่นะ โอ้
หาอีกทีมันก็มีหลายดอก
เหรอ <laughs> ก็ถือว่า เออ
หามันไม่เจอหรอก
อืม เลยเริ่มผุดขึ้นมา แต่ว่าไม่แน่แถวๆนี้อาจจะมีนะ อีกรอบๆมันนะเนาะ อืม
วันนั้นเมย์มาเต็มนี่เลยเฮ็ดคนน้อยอ่ะตั้งป่าเลย
อืม
พวกยายแดงมาเก็บไปทำแล้ว
อืม เหรอมันขึ้นเรื่อยๆเลยนะน้อย
เห็ดไอ้นี่ เห็ดข้าวตอก ก็เหมือนเห็ดคนน้อยแหละ
อืม
แต่มันยุบมาแล้ววันนั้นเต็มนี่เลยเหรอเต็ม
เออเหรอ เออ มันชอบเกิดตามดิน
พามาดูหน่อไผ่
ดินชื้นๆเนี่ยเออโอ้แต่ว่า อันนี้ไผ่นี่ไผ่ปลูกเนี่ย
ไผ่เขียวมั้ง
อ๋อ
นี่ไง
เออนี่ กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้เยอะมากเลย ต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี่ก็เยอะเนาะหมู่บ้านนี้ เพียบเลยมีต้นใหญ่หมู่บ้านโบราณ
อยู่เลยคนป่าเนี่ย
หมู่บ้านโบราณนั่นเนี่ย หายากนะจะมีหมู่บ้านนี้จะมีต้นงิ้ว ต้นใหญ่ขนาดนี้นี่งิ้วใหญ่มากเลยครับ ป้าอย่างสูงอ่ะ หมู่บ้านโบราณนะเนี่ย
ต้นยังบอกเลย
อู
น้าน้อยอ่ะน่าทำคลิป
้ เอาตัว ดูดิ ตกลงมานี่ก็ ใครขึ้นชอบปีนต้นงิ้ว
ไหนเห็ดเธอ
ก็ไม่น่าจะรอดนะลงมา
น้องจันไหนเห็ด
ตายแน่นอนดูทรงละ
ไหนเห็ด
มีอยู่ดอกเดียวเห็ดเหรอ เห็ดนี่ว่ามีหลายดอกมีดอกเดียวเอง
ไหน
<laughs> ว่าจะอวดซะหน่อย
ไปดูว่ามันบานไง
เซ็งเลย แกบอกว่ามันจะบะมันมานก็นึกว่ามีหลายดอก
อ๋อ
ก็ลองเขี่ยดูดิ ว่ามัน
จะไปเขี่ยเขาไม่ต้องเขี่ยหรอก
เผื่อมันมีอีกไงแถวนี้ให้มันขึ้นมาเองเนาะ
เออถ้ามันขึ้นเขาก็ขึ้นแบบนี้แหละ
ให้มันขุดมาเองดีกว่าอาจจะมีแถวนี้อาจจะมีนะ
ปีที่แล้วตรงเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยแถวนี้ก็มีเนาะเนี่ย
เออรอมันผุดขึ้นมาเองดีกว่าผุดขึ้นมาเอง
มี ว่ามันขึ้นเรื่อยแล้วตรงเนี้ยได้บ่อยแต่มัน
เขี่ยหาเห็ด
อืม
มันเยอะ
อืม
มันอยู่ใต้ดินมันข้างมาเอามันยุบแล้ว
เนี่ยแต่ก่อนตรงนี้ก็มีเนาะ
โอ้ยวันนั้นน่ะเอฟ เฮ็ดคนน้อยเต็มนี่เลยดิ แม่เอ๋น่ะมาเอากัน
เออ เอาแล้วนี้ทำ
อันนี้
อันนี้ทำอะไรไว้
ปุ๋ย
อืม
เปียกปุ๋ยหมัก
อ๋อ
เศษอาหารอะไรเอามาไว้ตรงเนี้ย
เศษอาหาร เออ
เปิดของไม่ใหญ่บล็อกหนาตัวเองน่าทำคาเฟ่มากเลยดู เนี่ย
เออ
คาเฟ่ใต้ร่มไผ่
เนี่ย เธอรู้จักไหมเนี่ยต้นสาคูเนี่ยเขาเรียกว่าต้นสาคู
ต้นสาคูมันสาคูนี่เมื่อก่อนก็มีแถวบ้านมีอยู่
เนี่ยมันหายากเลย
หายากหากินยากแล้วเดี๋ยวนี้มันสาคู เออเมื่อก่อนหมู่บ้านก็มีแต่นี้ก็หากินยากเริ่มหากินยากกันแล้วมันสาคูอร่อย
เนี่ยมะเขือ
อืม
เอ๋รู้ไหมถ้า ไก่พ่อเอ๋ไม่กิ๊กกินเนี่ยหยอดประมาณนี้แล้ว
ที่อื่นเรียก มันอะไรไม่รู้นะแต่แถวนี้เรียกมันสาคูแถวบ้านผม
ยายแวะเลยเอาตะข่ายมากัน
ก็
เมื่อก่อนไก่พ่อกูอยู่นู่นไม่รู้ว่าแกเอามาไว้ใต้ถุนป๊อดวันเดียวหมดเลย
มันสาคูครับ ชัยภูมิเรียกมันสาคู
เนี่ยถ้าไม่ได้มันประมาณนี้แล้ว
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ยอดใหม่
ศรีสะเกษก็มันสาคู เออนี่ คือต้นประมาณนี้มันเป็นหัวใหญ่หรือยังไม่รู้
หัวขาวๆหัวยังไม่ใหญ่หรอก
อืม เนาะต้องต้นสูงกว่านี้
แต่ก่อนมาอยู่หน้าบ้านไม่ใหญ่เนาะตรงยุ่งอ่ะเต็มเลย
อืมต้องสูงกว่านี้เนาะ
แล้วก็เป็นหน่วยเหรอละมันละแม่นน่ะ อุ้ยนี่ไงดวงจันทร์
เนี่ยเธอ ไอ้นี่
ลูกข้าง
ฮะ
ไหนหนาข้างตอนที่แรกมันจะสีเขียวแบบนี้นะเนี่ยแล้วมันก็จะค่อยเป็น
ไหนหนาข้าง เหรอ
เปลี่ยนเป็นสีม่วง
สีนี้นี่นี่
ไหนหนาข้าง
นี่นี่
อ่านี่เหรอ
แล้วมันก็จะค่อยเป็นสีแบบนี้ตอนแรกสีออกจากเขียวๆหน่อย
อ่า นี่นะ
พอแก่แล้วมันจะสี
อืม
นี่
ม่วง
อ่
เธอนี่ลูกนี้ม่วงเลย
เนี่ย
า
ตอนแรกมันจะออกเขียวๆ
เออน้อยหนาข้าง
โอ้ถ่ายกับดะถ่ายมันย้อนแสง
เออนี่ฝั่งนี้มันย้อนแสง
ไปถ่ายด้านนู้นสิ
นี่ดวงจันทร์ลูกนี้นี่
เออแต่ว่ามีหลายลูกอยู่เออฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวไปถ่ายลูกนู้นก็ได้
เนี่ยตอนแรกมันจะเขียวๆเอ้า
ลูก
ตก
อืม
ไม่รู้ดอกเนาะ
ตอนแรกมันลูกออกเขียวๆนะพ
อืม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 
โอ้ลูกนี้อย่างนั้น
อ
อแก่แล้วมันืจะลูกสีม่วง
ม เหรอแล้วมีความพิเศษตรงไหนแล้วเขาเนี่ย
ใหญ่แวะเอามาปลูกไม่รู้ดอกสีอะไรเนี่ย
นอกจากสีม่วงแล้ว
เนี่ยสีม่วง
เพราะว่าตอนแรกมันเป็นต้นอยู่ตรงนั้นพี่น้อยมันมีต้นเดียวเนี่ยต้นนั้นอ่ะมันสีม่วง
อืม
แล้วนึกว่ามันสูญพันธุ์แล้ว
อ่าหน้าหนาข้างเออเออ
แล้วมีใหญ่แวะเพาะจักเพาะ
เนี่ยตอนเล็กๆมันจะแบบนี้เนี่ย
อ่าดูครับ เออเออพอเริ่มแก่จะสีม่วงอย่างเงี้ยนะ
ใช่นี่ตอนที่แรกนี่เห็นสีเขียวๆไหมเนี่ยออกเขียวๆพอแก่แล้วมันจะม่วง
อืม อืม อ๋อ อ๋อเออ
โอ้พี่น้อยใส่หมอม่วงทุกต้นนะนี่
ตอนแรกมันเนี่ยม่วง
เออนี่ก็ม่วง นึกว่ามันเน่าไม่ใช่เน่าใช่ไหมสีแบบนี้ เริ่มม่วงเนี่ยไม่
สั่งซื้อ
เออ
เนี่ย
พันต้นได้ต้นละ100 บาท
สั่งซื้อพันต้นได้ต้นละโอ้ยมันไปหา
ต้น คนถ่าย
ที่หาขี้โม้อะไรเขา
ต้นละ100 บาทเอาตัวเองเขาขายที่งานกาชาดต้นละ100จริง
เอ้ย เอาจริงเหรอ
เออ
เอออืม
150 มันไม่ค่อยมีมันนั่นหนาข้าง
เดี๋ยวอันนี้เป็นเดี๋ยวจะเก็บเมล็ด
อืม
เนี่ยเพาะไว้
เออแล้วมันอร่อยกว่ายังไงล่ะคราวนี้
มันอร่อยมันหวานแบบชาวหวานแบบพื้นบ้านอ่ะ
อ่า
หวาน
หวานหวานแบบพื้นบ้านหวานยังไงวะหวานพื้นบ้าน
โอ้ยตาย
น้อยหนาข้างทุกต้น
หมู่บ้านโบราณนั่นนี่ถึงจะมีป่า แต่ว่าหน่อไม้นี่เยอะมากเลยเนี่ยต้นไผ่ป่าไผ่ข้างหลังนี่ก็ ทำไร่มันในหมู่บ้านด้วย มีหมู่บ้านไหนทำไร่มันในหมู่บ้านด้วย แสดงว่าที่เขาแต่ละหลังนี่แบบมีที่หลังบ้านเยอะมากเลย
กระเจียวด้วยเนี่ยหน่อย
หมู่บ้านนี้ ดูทรงน่าจะเศรษฐีที่กันหลายหลังเลยนะเนี่ย
หนาวกระเจียวก็คือกระเจียว
ดูดิขนาดหลังบ้านยังมีพื้นที่
กินอะไรดอกอะเนี่ย กระเจียว
ทำไร่มันได้เป็นไร่เลยอ่ะ
มาใช้บุญตั้งกระเจียวมีสองต้น
นี่ นี่หน่อไม้นี่หน่อนี้เริ่มแก่แล้ว <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ แต่ดินอย่างนี้นี่ ก็สมควรแล้วแหละเห็ดโคนน่าจะเยอะอยู่ดินชุ่มๆแบบนี้ อันนี้ กำลังพอได้ สับไปต้มกำลังได้เลย หน่อนี้ หน่อนี้ก็ได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ นี่เขาน่าจะสับ ไปกินเรื่อยๆแล้วมั้งนี่เหลือแต่ต้น เหลือแต่ลำต้นแก่มันละ ต้นงิ้วเต็มเลยอ่ะ งิ้วทั้งนั้นเลยมีต้นสะเดาแซมบ้างน้อยหนาแซมบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นต้นงิ้วนะครับเนี่ย โอ้เป็นป่าเลยเว้ย ไผ่เยอะจริง นี่ โอ้โหนี่ กอนี้ยังใหญ่เลยเนี่ย กลับดีกว่า รีวิว หลังบ้านมือสมัครเล่นครับ
ม่วงมากๆเลยเนี่ย
มือสมัครเล่น อืมใคร
เนี่ยมาดูซะ
อันนี้ก็ต้นมันใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเรียกต้นกระทือ
เออ
กระทือป่า
ก็ถือป่าเออเหมือนเออเออใช่ใช่
เขาจะเอายอดมันไปต้มกินเรียกอะไรหน่อน่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
กระทือหรืออีเลี้ยวนี่แหละ
อ่า
แต่แถวบ้านเขาเรียกอีเลี้ยว
เหรอชื่อภาษาไทยว่า
อีเลี้ยว
อีเลี้ยวเหรอเพราะชื่อภาษาไทยเนี่ยนะ
นี่ต้นนี้ต้นนี้
อืม แต่นี่เนาะแต่ว่ามันแต่มันสาคูนี่ใบมันจะใหญ่กว่านี่ไม่เหมือนกันนะ
มันสาคู
แต่อันนี้จะ
อันนี้มันเหมือนใบปาล์ม
อันนี้ อันนี้จะใบเรียวใบแหลม
สาคูจะใบเดียวอันนี้จะใบคู่
อันนี้จะใบคู่
เนี่ยใบสลับกันแต่อันนั้นมันขึ้นอันเดียวเลย
อืม ใบสลับกัน เอออันนั้นมันขึ้นอันเดียวนี่ใบคู่
รู้จักกอยไหมเนี่ย
อืม เนี่ยกอย
รู้จักกอยไหม
เออใครไม่เคยเห็นกอย
กอยบ้านเนี่ยใบกอย
เออเออคนสมัยนี้กินเป็นอย่างเดียวเขาทำใส่มะพร้าวแล้วกินอย่างเดียวพวกนี้
เนี่ยมันกอย
อืมเออแต่ว่า เนาะเออนี่มันกอยเว้ย
กอย
คนนี้ผมยังดูไม่เป็นนะ
ถ้าอย่างนี้มันเสาน่ะ
อืม ตรงไหนอะ
มันเลือดมันเสา
มันเลือดมันเสาอ๋อนั่นน่ะเรื่อยๆอะนะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
มันเลือดมันเสามันเสามันบ้านน่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันบ้าน
ไอ้มันในนั่นอะมัน
อันนี้ต้น มะม่วงแก้วขมิ้น
มะแก้วขมิ้น อ่ามะม่วงแก้วที่กินกับน้ำพริกลูกเล็กๆกันนะ
แก้วขมิ้น
อืม เออเอามีอะไรจะอวดอีกเอาคนนี้เอา
นั่นไง ว่านชักมดลูกครับ
ว่านชักมดลูก เนี่ยนะอ๋อ
ไม่ใช่นี่ต้นนี้
เอา ไม่รู้เรื่องเลย
อันเนี้ยว่านชักมดลูก
อ๋อนี่นี่นี่
อันนี้มาว่านชักมดลูกแต่อันเนี้ยต้นข่า
อืม อืม
อันนี้ต้นข่า
อืม
แต่อันนี้มันอ้อนบ้านเนี่ย
อ๋อมันอ่อนบานมันเป็นยังไงวะ
มันอ้อนบ้าน มันอ้อนบ้าน
มันอ่อนบาน
หัวมันจะใหญ่ๆหน่อย
อ๋อหัวใหญ่
ถ้ามันอ้อนสมัยใหม่หัวเล็กๆยาว
อ่าอันนี้นะเครือมันเนาะนี่
ๆ
นี่นี่เครือมันโอเค
เชื่อมันรู้จักใบยะนางไหมเนี่ยอันนี้คือใบยะนางนะ
อ๋อ นี่ใบยะนางนะครับนี่
ใบยะนางอันนี้มันยอดอ่อ่นถ้าแก่แล้วใบมันจะสีเขียวเข้ม
เอ อ อ่านี่ใบยะนางเด้อนี่ใครไม่ เคย เข้าป่าเด็กในเมืองเนี่ยดูไว้นะ
เคยเห็นสลิดไหมน่ะสลิดหรือขจรน่ะ
ขจรดอกสลิด
นู่นใบนู่นขจร
ใบ ดอกขจร
ขจรที่ลูกมันเขียวๆอ่ะ
อื
เนี่
ม
ยใบขจร
อ่านี่เครือ้มัน
อันนี ดอกใบยะนาง
เนี่ยดวงจันทร์
ลูกใบยะนาง
เนี่ยนี่นะอ๋อนี่เนี่ยลูกมันเล็กๆเนี่ยเออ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 ใบขจร
ต้นละไหวออกดอกหน่วยเนาะ เนี่ย
เออนี่มันเป็นอะไรอะแบบ
เนี่ยใบมะตูม ใบมะตูม
นี่ต้นมะตูม นี่เหรอนี่ใครไปตัดทิ้งอะนี่
นี่ใบมะตูมฟันทิ้งแล้วแหละ
อืม
แต่ถ้าอยากต้นใหญ่ก็มาดูตรงนี้นี่ต้นใหญ่
รอต้นละไหวไม่ออก
อืม
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยต้นใหญ่ใบมะตูมเนี่ยใบมะตูม
เออ
อันนี้ต้นละไหว
อ๋อนี่ไงต้นมะตูมที่เขากินกับเอาเด็ดยอดอ่อนไปกินกับส้มตำอ่ะนะ
ยอดอ่อนกินกับลาบสิ
อ่ากินกับลาบก็ได้นะโอเค อืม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 ใช่ใช่เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เคยกินอยู่ ตอน อยู่
เนี่ย อันนี้ต้นละไหว
มัธยม ที่ ต่างจังหวัดก็กินเยอะนี่ต้นอะไรนะ
ละไหว
ละไหวอีกแล้วไม่เคยได้ยินเลยคืออะไร
เราไหวบอกเขาด้วยว่าผลมัน
เป็น
ตอนแรกสีจะเขียวแล้วก็สีส้มแล้วก็สีแดง
สีจะเขียว อ๋อนี่เหรอเหรอแล้วมันกินได้ไหม
กินได้
เหรอ
เนี่ยมันจะเป็นลูกอย่างเงี้ยเตงเลย
เนี่ยใบมัน
เนี่ยดวงจันทร์มันจะเป็นทรงอย่างเงี้ย ดูเป็นลูกใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นลูกแบบเนี้ยเตงเคยเห็นไหมเนี่ย ลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นยังไง
เนี่ยเป็นช่อช่อมันจะเป็นกลมๆกลมๆเหมือนเงาะอะ
กลมๆเหมือนเงาะ
แต่ว่ามีแกนตรงเนี้ยมันจะมี
แล้วก็มีขนเงาะ
ลูกไม้จะมีลูกอย่างนี้ลูกจะอยู่ตรงนี้
ไม่วนมันเงาะ
เนี่ยลูกจะแบบเนี้ย
คนแบบ ไข่เข่า
อันเนี้ยลูกอย่างเงี้ย ที่เป็นแล้วก็มันจะเป็นทั้งอันเลยแล้วก็สีแดงเออ
พวงๆอะนะ อ๋อบักไข่เขา
เหรอ
เออแถว
ฝาดฝาดนิดนึงอ่ะเวลากินแล้วมันจะฝาดฝาด
แล้วมันมีเม็ดดำๆข้างใน
เอามาดูขนุน
เออ
เออเปรี้ยวๆโอ้ยบักไข่เขาตัวนั้น
ไม่เปรี้ยวมันฝาดหวานฝาด
เหรอ อ้าวเหรอ ไม่แต่ว่าสุกแล้วมันจะ แต่ว่ายังไม่สุกกึ่งๆสุกเนี่ยเปรี้ยวใช่ไหม
ขนุนเลยขนุน
แต่ว่าขนุนนี่
ขนุนหนังนะเนี่ย
ขนุนหนัง
เอ๊ะ
ขนุน
ขนุนอยู่บนบ้านจะมากิน
ก็อันนี้มีทั้งลูก ยังอ่อนอยู่แล้วก็มีลูกนี้เริ่มโตแล้วนะครับอีกหน่อยก็น่าจะไม่เหลือแล้ว โอ้เยอะเลย นี่ข้างบนก็มีอีกนะลูกหนึ่งเนี่ย เรียบร้อยโอ้บ้านหลังนี้ ผลไม้พื้นบ้าน พืชผัก เยอะมากนู่นสะเดา นี่เยอะมาก แล้วคราวนี้พอเดินทะลุมาตรงนี้นะอันนี้เป็นเรานะเราโบราณ เราโบราณ เนี่ยบ้านนอกเขาทำเล้าอย่างเงี้ย เล้ายุงข้าวแต่เล้าข้าวแหละเดียวกันนั่นแหละ เนาะโบราณ
เนี่ยสุกแล้วจะเป็นแบบนี้
อันนี้ถนนหนัง
นี่เนื้อมัน
ขนุนหนัง
ขนุนหนัง
แล้วแบบที่เขาขายมันก็พันไหนเนาะ
ก็ขนุนนี้แหละ
เหรอ ใช่ใช่ใช่
แต่เขาคงตั้งชื่อใหม่อ่ะ
อืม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 
แล้วก็ผสมพันธุ์ใหม่
อืมอืมหวานนะครับนี่ อันเนี้ยหวาน ใครชอบของหวานก็ ขนุนนี่หวานมากเลยขนุนหนัง
เอาไปกิน คนละครึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาก็ได้ โอ้เดี๋ยวเราก็มาเอาดีกว่า แต่ว่าเรา
อร่อยมาก
ชิมกันดีกว่า
อร่อยมากเลย
เนี่ยไม่ได้ต้องซื้อเลยนะครับในหมู่บ้านนี้มี ธรรมชาติ
หวานหวานธรรมชาติ
อืม
หวานลิ้นกระเด้าปากอะ
อืม
หวาน
อืม
อร่อยว่ะ
หวานหวาน อืมอืมอืม อืมชิมก่อนเฉยๆนะเดี๋ยวค่อยไม่เอาดีกว่าก่อนกลับ
อันนี้ไปต้มเนาะ
วันหยุดยาวนะครับ มาก็มาเยี่ยม
เนี่ยเมล็ดมันอุ้ยงอกแล้ว
บ้าน แล้วงอกคาลูกเลยเฉยเลย
งอกขาเมล็ดเลย
งอกคาไปเลย อืม มันหยุดยาว จริงๆก็ไม่ยาว
มาชัยภูมิต้องไปดูกระเจียวนะ
ชัยชุมต้องไปดู อุทยานแห่งชาติป่าหินงามหรือทุ่งดอกกระเจียว
นี่กระเจียวแท้เลย
เออ นี่ไงอันนี้
อันนี้ ก็คือสโนไวท์
สโนไวท์
สโนไวท์อันนี้ปทุมมาอุ้ย
นะฮะ ปทุมมา
อันนี้ปทุมมาอันนี้สโนไวท์
อ๋อเขาตั้งชื่ออย่างนี้
สโน
อืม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 
<laughs> นี่โต๊ะเอามาทำไม
อืม อ๋อบ้านหลังนี้แกปลูกนี่บ้านน้าแกปลูก โอ้รอบบ้านแกมีทั้งดอกไม้ทั้งของ
นู่นไงดอกไม้หน้าบ้าน
ต้นคูณอย่างใหญ่เลย
อันนี้คูณหลวงพ่อคูณนะ
คูณหลวงพ่อคูณ
คูณที่หลวงพ่อคูณให้มานะแล้วก็มีดอกพับพึงด้วย
เอ่อ อ่า
พับพึงขาวนะแม่พับพึงสีชมพู
อืม พลับพลึงขาว โอเคโน่นบ้านเราอยู่โน่นนะครับ นี่บ้านน้า แล้วก็ถนนหน้าบ้านนะครับถนนผ่าหน้าบ้านถนน ผ่านหมู่บ้าน เดี๋ยวเราไปดู นี่กันดีกว่า มะกอกน้ำที่เขาไปขายสับขายถุงละ20ก็ กับพริกป่นอะไรเนี่ยที่เขาขายในรถซาเล้งที่ขายในผลไม้แช่เย็นอะไรพวกเนี้ยร้านที่เราตามตลาดนัดนะ นี่ก็มันพื้นบ้าน มันสำปะหลังเขาเตรียมจะ เอาไปเสียบ นี่เห็นไหมครับ โอ้นี่อย่างใหญ่เลย นี่ครับต้นมะกอกน้ำครับ ใหญ่มากแล้วลูกดกมากครับ ลูกอย่างดกเป็นพวงเลยฮะ ซูมให้ดูดีกว่า ลูกใหญ่ด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นไงนู่นนะนี่พวงหนึ่ง ไม่ได้ดูแลอะไรเลยเนี่ย ปลูกไว้นี่ดอกอันนี้ดอกกำลังจะเป็น ลูกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีดอกออกนะครับ ก็มีลูกอันนี้ด้วยโอ้เยอะนะ ของกินเยอะจริงๆเลยนี่ร่วงแล้วลูกหนึ่งเนี่ยไม่รู้ใครมาสอยร่วง สงสัยแกมาสอยเมื่อเช้า <coughs> ร่วงเก็บไปไม่หมด นี่ครับ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ร่วงตกมาแต่ตกมาแล้วแตกเลย โอเค มะยม โอ้เพียบเลย ของหวานของเปรี้ยวรอบบ้านเลย ผลไม้เปรี้ยวผลไม้หวาน โอ้ นู่นน่ะพวงหนึ่งนะครับ ลูกอย่างใหญ่เลยอ่ะ2 พวง แล้วก็นี่อีก เออ เต็มเลยอ่ะ ก่อนกลับ กรุงเทพเรามาสอยดีกว่าวะ มะขามก็มี แกปลูกหลายอย่างมากรอบบ้านแก บ้านนี้ เศรษฐีที่ดินกัน พื้นที่ นอกจากตัวบ้านแล้วพื้นที่ รอบบ้านเขาแต่ละหลังนี่เยอะมากนะครับอันนี้เราเนาะเมื่อกี้ให้ดูที่เป็นเรา ยุงข้าว เจ็ดบ้านแก บ้านแก นะฮะแล้วแกก็ปลูก ดอกทานตะวันหน้าบ้าน นี่ดอกทานตะวันดอกดาวเรือง นี่ อันนี้ดอกอะไร น้าน้อย อันนี้ดอกอะไรอ่ะ บานชื่นอ๋อดอกบานชื่น เราก็ ไม่มีความรู้จริง <laughs> พับพึง เอา อันนี้พับพึงเนาะ รอบบ้านเลยมีทั้งของกินทั้งดอกไม้ ผัก
อันไหน
กระถิน อะไรมีหมดเลยอะมะพร้าวมีหมดเลย
อันนี้คือ พับพึง
มะพร้าวก็มี
อันเนี้ยพับพึง
อ๋อนี่พับพึง
อันนี้ดอกพับพึง
พับพึงพับพึงพับพึง
อันนั้นบานชื่นบานเย็น
บานชื่นบานเย็น
มันจะมีหนึ่งชั้นสองชั้น
อันนั้นนั่นน่ะนะหนึ่งชั้นสองชั้น
น่ะเธอก็ต้องไปถ่ายสองชั้นให้เขาดูสิ
อืม เหรอเป็นยังไง อันนี้ชั้นหนึ่งเนาะ
ถ้าสองชั้น อันนี้จะชั้นเดียวเนี่ยชั้นเดียวถ่ายใกล้ๆอันนี้ชั้นเดียว
อ๋ อชั้นเดียว นี่ไงนี่ไง อืม อืมโอเค
เนี่ยชั้นเดียว
เห็นแล้ว
อันนี้สอง
โอ้โหนี่สองจากสามแล้วเนี่ย
แล้วจะมีสามชั้น
นี่จะขึ้นสามชั้นแล้วดอกนี้ เออนี่เนี่ยเห็นแล้วเออนี่ไงเนี่ย
เฮ้ยขอแนะนำมะระขี้นกค่ะมะระขี้นกขอแนะนำนะคะมะระขี้นก
มาลาคิ โอ้ยมาลาคินกยังจะแนะนำอีกเนาะโอ้ยอืม
อันนี้มันจะมีหลายสีนะ
เออใช่ใช่ใช่นี่นี่
มีสีขาวก็มี
มันทำไมมันเป็นต้นเดียวกันทำไมมีหลายสีได้เหรอเนาะ
ไม้มันมีหลายต้น
อ๋อคนละต้นนี่หว่า หวานลงเลยใช่ไหมน้าน้อย
เนี่ย อันเนี้ย คือมะระขี้นก ดอกมันจะสีเหลืองแล้วเธอน่ะสีเหลืองน่ะ
อืม อ่า อ่า อืมอืมอืมเออเวลาปลูกนี่ก็หวานลงเลยใช่ไหมไม่รู้
อ๋อสงสัยนกมาขี้รถจ้ะอันนี้นกมาขี้รถนะคะไม่ได้ปลูกเองนะคะ
พันธุ์ไหนบ้าง <laughs>
นกบินมาก่อนแล้วมันขี้รถค่ะ
เออ เรียบร้อยเลยได้กินเลย
ก็เลยเรียกมะระขี้นก
อืมอืม
ไม่ใช่มะระปลูกเอง
ไม่ได้ปลูกเอง <laughs> เออ โอ้ยนี่ฟืนเนาะ นี่เห็นกองนี้เห็นนานมากเห็นนานละ
ถ่ายทั้งวัน อันนี้คือสะระแหน่
อืม อืมอืมอืมสะระแหน่
เปปเปอร์มินต์ค่ะเปปเปอร์มินต์
เปเปอร์มินต์อืม ไอตัวนู้นเห็นก็ถ่ายคลิปมา ถ่ายเข้าแล้วตัวนู้นอ้าวเยี่ยวเฉยเลยอืม
อันนี้บวบจ้ะบว
อืม
บโต ฝักมันจะประมาณเนี้ย
อืม
เนี่ยฝักมันจะประมาณเนี้ย
อีกหน่อยเดี๋ยวโซนนี้นี่เดี๋ยวทำเป็นร้านกาแฟ เป็นซุ้มนั่งเล่นได้เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ยเหมาะเลยนะตรงเนี้ย
ได้ทานตรงนี้
เออใช่ใช่ใช่นี่ ตรงนี้
เอ๊ะดูนู่นเรื่องใหม่แล้ววะ
เออเพราะว่าเนี่ยข้างหน้าบ้านนี้เป็นถนนผ่านหน้าหมู่บ้าน นี่ถนนผ่านหน้าหมู่บ้าน
ส่วนมากมันจะขึ้นเองอันเนี้ยมันขึ้นเองเนี่ย
เออแต่อันนี้ขึ้นเองนะ
ทานตะวัน
ทานตะวันแต่จะไม่ใหญ่เหมือนที่เขาปลูก
อ๋อคนละพันกันจ้ะ
คนละพันธุ์กัน
อันนี้ปลูกประดับแต่ถ้าทานตะวันที่เขาขายนะมันจะดอกใหญ่กว่านี้
อืม ที่ว่าเขาปลูกอะ ที่ให้นักท่องเที่ยวไปแวะถ่ายรูปอะนะ
แต่อันนี้มัน ก็สูงนะน่ะสูงอ่ะ3 เมตรมันอยู่ที่ดินมั่งดินมัน
อืม สูงเออ เออเอออาจจะอยู่ที่ดินด้วยเนาะ อืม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  ไอ้ที่แบบที่เขาไปคั่วขายกินเม็ดมันนี้มันเป็นอีกพันหนึ่งเนาะ
แต่คนละอีกพันนึง
อืม
อันนี้เขาปลูกประดับเฉย
อืมอีกฝั่งนี้ก็เป็น เริ่มเย็นทุ่งนาแล้วฝั่งนี้
เมื่อกี้ไม่มาถ่ายรถเห็นต้น
ไม่มีบ้านคนแล้ว อ๋อ
ยูคา
อืมเนี่ยครับ
อันนี้ถั่วแปบ
ถนนมาบ้านหมู่บ้าน
แล้วก็ผักปัง ผักปังเนี่ยผักปัง
ผักปัง นี่อร่อยครับเนี่ย
เนี่ยต้นใหญ่มันอยู่ตรงนู้น
เอาไป
เมื่อนี่มีน้อย
ลวก กิน กับ
ฮะ
น้ำพริกผักปัง
หัวเดียวพอไปใส่เลยเนี่ย
นี่โต๊ะนี่ก็มี
ใส่รถนาพอดี
เหมาะมากเลยตรงนี้นะมุมทำเป็นร้าน กาแฟ ร้านมุมกาแฟ
เนี่ยนี่
หรือจะเป็น ซุ้มยาดอง
อันนี้บาน
ของวัยรุ่นประจำหมู่บ้านก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยที่ชอบกินเหล้านี่พวกนี้
เช้าบานสายบานเย็น
อืม อืม ต้นอะไรนะบาน
ผักปังนี่ผักปัง
ผักปังนั่นแหละอืม
อันนี้บานอะไร
อืม
คุณนายตื่นสายแถวบ้านเขาคุณนายตื่นสายจะมีหลายสีสีขาวสีเหลืองสีส้มชมพูบานเย็น
คุณนายตื่นสาย อืม คุณนายตื่นสายนะ ยังไม่มีดอกต้นยังเล็กอยู่เนาะ คุณนายตื่นสายนะครับทีนี้ชอบเล่นมือถือดึกๆแล้วก็ตื่นสายเขาก็เลยตั้งชื่อคุณนายตื่นสาย
อ๋อดูไหมมะรุมนี่อันนี้ต้นมะรุม
อืมอืม
ที่ฝักมันยาว
อืม เหมาะมากเลยมุมเนี้ยน้อย
ๆมะรุม
พอดีเลยลมเย็นด้วยลมเย็นมากเลยนะ อากาศดี
มาดูผักเสี้ยนไหม
ผักเสี้ยน โอ้ย
ที่เขาใช้ดอง
ดูอะไรอะ แกปลูกเยอะมากรอบบ้านนะ
อันนี้ผักเสี้ยน นี่ผักเสี้ยน
เออเอา
ใช้ดองจิ้มน้ำพริก
ที่เอาไป อืม
อันนี้ดาวเรือง
ดาวเรือง
ดาวเรืองพื้นบ้าน
อืม ผักเสี้ยนนู่นต้นหนึ่ง
อันนู้นผักโขม
อืม ผักโขมโอ้ต้นอย่างใหญ่เลย <laughs> สูงเลยนู่นนั่นเต็มเลยมันเกิดเองเนาะ
นู่นน่ะเต็มเลย เกิดเองตามธรรมชาติ
เอออยู่บ้านนอกนี่ไม่ ต้องซื้อเลยครับหลายอย่างนี่ เดินมาข้างบ้านนี่เก็บไปลวกได้เลย
นี่ไง เดินมาเลยตั้งหม้อไว้วิ่งมาเก็บ
<laughs> เออ
เนี่ยดูในหนาดิอันนี้ในหนาเขียว
อืม
ลูกยังโดก
นี่พันธุ์เขียวครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ให้ดูเป็นพันธุ์ม่วง
ในนี้ในหนาข้างอ่ะอันนี้ลูกสีเขียวเนี่ยมาดูเลย
อ่า
ดูใกล้ๆเดี๋ยวต้นเนี่ย
แต่ว่าต้นนี้
กำลั
เป็นพันธุ์เขียว
ง
โอเคเห็นไหมครับ
ขึ้นเองนะไม่ได้ปลูกมันนะมันขึ้นเอง
ขึ้นเองอีกต่างหากอ๋อดินดีจริง
มันชอบขึ้นตามอาคารน่ะ
ดินดีมากเลย
ตามอาคาร
ไม่ได้ปลูกขึ้นเองแล้วเป็นลูกดกด้วยนะเนี่ยหลายลูกเลย
เฮ้ย
เออ
กระรอก
ฮะมีกระรอก
กระรอก
อ๋อมีกระรอกด้วยเหรอ เสียงกระรอก
นกเห็นกระรอกมันมีกระรอกด้วยนะ
อ๋อมีกระรอกด้วยเอาแล้ว
มีเสียงกระรอกด้วย
เสียงกระรอกครับเมื่อกี้ไม่ได้น่าจะเสียงกระรอกนะไม่
เสียงกระรอก
หรือว่านกนู่นน่ะตัวนู้น
นกกระจิบจิบสิ
เออเออแต่กระรอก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 จริงด้วย
นั่นน่ะกระรอกนั่นน่ะตัวนั้นนั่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 น
อ๋อนั่นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไม่ทันแล้วครับอ๋ออย่างเร็ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
กระรอกกระรอกเมื่อกี้ นู่นเนี่ยแต่ว่าจิ๊บในตัวนี้นก
อันนี้ต้น อะไรนี่
ลิ้นฟ้าปะ
ไม่ต้นอะไร
ไอ้
ที่ฝักยาวๆเขาเรียกอะไร
ก็ เพกา
เพกา
เพกากับลิ้นฟ้าเดียวกันเนี่ย
ดินฟ้าเพกา
เออแต่ว่าแถว อีสาน เหนืออีสานโซนนั่นเขาเรียก ลิ้นฟ้านะครับจิ้มกับน้ำพริกนะครับลูกไอ้ฝักมันนะครับ ตอนนี้เรียกเพกา
โอ้เอ๋บอกมาดูนี่ทำไง
อืมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
บอก
รอบบ้านตึ๊ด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 
โอ้ยไม่เลยโอ้ยดูเอ๋บอกมาดูไม่
โอเคโอเคครับก็ ไว้
โอ้ยไม่หมดเลย
อืม
มัวแต่ถ่ายคลิปไม่หมดเลย
<laughs> ไม่เลยเหรอ โอ้ย มา present รอบบ้านจน
บอกเอ๋ว่าคนไม่คนให้หรอวะมาดูเฉยๆแล้ววัน
โอ้ย มา present มา present เราบ้านไม่เลย
มัวแต่ present นะ
โอ้ย
มัวแต่ present นะสิ
โอ้ยโอ้ยหมูไหมกากหมูไหมโอ้ตายแล้ว
มือกากหมูไหม้หมดเลยเนี่ย
คนหนึ่งก็ไม่มาดูให้โอ
สูตรไหม้ไม่กิน้น่ะ
โอ้
<laughs> นี่แหละสูตรไม่มีคนกิน
ตายแล้ว
มัวแต่ถ่ายคลิป ไหม้หมดเลย
present ยังสวยหรูปิดท้ายด้วยหมูไหมโอ้ โอเคเอาเดี๋ยว
พอ
เจอกันคลิปหน้าครับ